ลักษณะอากาศประเทศไทยของวันที่ 2 กันยายน 2567 จากแผนที่อากาศวันที่ 1 กันยายน 2567 เวลา 19 นาฬิการ่องมรสุมกำลังแรงพาดจากตอนล่างของประเทศเมียนมาเป็นแนวไปทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ผ่านภาคกลางของประเทศไทยสู่หย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงที่ปกคลุมประเทศกัมพูชาประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังแรงพัดปกคลุมทะเลอันดามันภาคใต้และอ่าวไทยลักษณะเช่นนี้ทำให้ประเทศไทยมีฝนหรือพายุฝนฟ้าคะนองกระจายถึงทั่วไปและมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางพื้นที่ภาคเหนือมีเมฆมากกับมีฝนหรือพายุฝนฟ้าคะนองกระจาย50%ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งลมฝ่ายตะวันออกความเร็ว 5-10 นอตกับมีลมกระโชกขณะเกิดพายุฝนฟ้าคะนองความเร็ว 20-40 นอตภาคอีสานมีเมฆมากกับมีฝนหรือพายุฝนฟ้าคะนองเกือบทั่วไป70%ของพื้นที่และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งลมแปรปรวนความเร็ว 5-10 นอตและมีลมกระโชกขณะเกิดพายุฝนฟ้าคะนองความเร็ว 20-40 นอตภาคกลางมีเมฆมากกับมีฝนหรือพายุฝนฟ้าคะนองทั่วไป90%ของพื้นที่และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งลมแปรปรวนความเร็ว 5-10 นอตกับมีลมกระโชกขณะเกิดพายุฝนฟ้าคะนองความเร็ว 20-40 นอตภาคใต้มีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนหรือพายุฝนฟ้าคะนองกระจาย50%ของพื้นที่และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งลมทิศตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 10-20 นอตกับมีลมกระโชกขณะเกิดพายุฝนฟ้าคะนองความเร็ว 20-40 นอต